สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็6โมงเช้านะคะ ของวันที่ 24 นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 ชุดเต็มนะคะ ของวันที่ 24 ค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ 46 26 24 ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนจ๋า24 มาตัวเดิมนะคะ เลขกุญแจรถแอดนะคะ เพื่อนจ๋าโอ้ยน่าเสียดายเนาะแอดไม่ได้ติดให้เนาะแต่ว่า ในไลน์นะคะแอดส่งให้อยู่นะคะเลขกุญแจรถนะคะเพื่อนจ๋าก็มีผู้โชคดีหลายท่านอยู่นะคะเพื่อนจ๋าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะลาวพัฒนานี้ก็หลุด2งวดติดต่อกันนะคะเพื่อนจะ2งวดหรือ3งวดเนาะแอดก็จำไม่ได้นะคะเพื่อนจ๋างวดนี้นะคะขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะคะเพื่อนจ๋า วันนี้คืนนี้เนาะ ชนกับเลขคำนวณเลขธูปนะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้โดนน้ำนะคะเพื่อนจ๋า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอ่ะสำหรับแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนาสูตร1ชุดเต็มนะคะของวันที่24นะคะ วันนี้ก็น่าจะลงให้เร็วหน่อยนะคะเพื่อนจ๋าแอดก็จะไปธุระอีกแล้วนะคะ ลาวพัฒนานะคะสูตร1ชุดเต็มของวันที่24นะคะตัวเด่นให้เด่น6เด่น0เด่น7นะคะตัวรองรอง9และ3นะคะสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ งบน้อยนะคะแอดฟันให้4ชุดนะคะ60 62 63 64 60 62 63 64นะคะ ชุดเต็มนะคะดูมันก็จะเยอะหน่อยนะคะเพื่อนจะปกติมันเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าแอดก็ ตัดลงมาให้ได้นะคะให้ได้น้อยนะคะเพื่อนจ๋าถ้าเอา ชุดเต็มเลยมันก็จะโอ้โห ล้นกระดาษนี้เลยนะคะเพื่อนจ๋าฝั่งนี้นะคะแอดกลับหัวให้นะคะ60เป็น90นะคะ62เป็น29นะคะ79เป็น76นะคะ95เป็น65นะคะ64เป็น49นะคะเพื่อนจ๋า ใครไม่ชอบตัวกลับก็ไม่ต้องตามนะคะ ตัวกลับนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อพี่น้องจ๋าแอดก็กันไว้ให้เนาะ ส่วน3ตัวนะคะแอดให้260 460 673นะคะหรือว่าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะหรือว่าเอาตัวเด่นไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ยังไงก็หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า